เนกขัมมะคืออะไรครับ เนกขัมบารมีมีคุณอุดมใครได้สะสมสบโอกาสดี พบความสำเร็จลาภยศมากมีตลอดชาตินี้มีแต่โชคชัย เรื่องการโอกาสนักปราชญ์ว่าไว้ทุกคนต่างได้สิทธิเท่ากันบางคนโชคดีมีลาภอนันต์บางคนกลับกันเสื่อมลาภลงไป กลับกันอย่างนี้บารมีอะไรจดจำกันไว้เนกขัมมะบารมีครับเนกขัมมะบารมีจะช่วยได้ใน ช่วง ที่ ดวงชะตาชีวิตของเราตกต่ำอับเฉานะครับ เนกขัมมะบารมีนี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสักเรื่อง สมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ใน นครพาราณสี ความจริงองค์พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกแต่ว่าพระมเหสีสิมี เพราะพระมเหสีเนี่ย